ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ตาสวยมาก ดูหน้าตาปีใหม่ ดูหุ่นปีใหม่นะคะ เป็นวัวชาโลเล่ผสมบราห์มันค่ะ เป็นตัวเมียนะคะ ชื่อว่าน้องปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่เอ้ย ปีใหม่ ดูปีใหม่นะคะ ดูตาเขาสวยไหม ดูปีใหม่ตาสวยนะเนี่ย หน้าตาสะสวยเนาะปีใหม่เนี่ย ดูหุ่นเขาดิ <laughs> ดูหุ่นเนี่ย ปีใหม่เอ้ย ปีใหม่ นางยังน่ารักเสมอปีใหม่ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่กำลังกินใบไม้ นางน่ารักเสมอปีใหม่ น่ารักเสมอนะคะ ปีใหม่ ลมพัดเย็นสบายนะคะวันนี้ อยู่กับปีใหม่กันนะคะ วันนี้อยู่กับปีใหม่ ดูปีใหม่กินหญ้ากินใบไม้ ปีใหม่เป็นวัวเพศเมียนะคะ ลูกของแม่หมูชาโลเล่ผสมบราห์มันนะคะ อยู่กับปีใหม่นะคะ โอ้ย ขาตั้งกล้องค่อย ปีใหม่ก็ชนขาตั้งกล้องค่อย ปีใหม่ขี้เล่นนะคะ ชอบเล่นกับคนปีใหม่ วัวบางตัวก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะวัวบางตัว แต่ตัวนี้เข้าใกล้ได้ค่ะ มันจะเป็นบางตัวบางตัวเข้าใกล้ไม่ได้เลย แต่ปีใหม่นี้เข้าใกล้ได้ตลอด ลูบคลำจับได้ แต่บางตัวนี้เข้าใกล้ก็ไม่ได้เลยนะคะ นี่คือปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ก็ตอนนี้กินผักกระถินนะคะ นางยังน่ารักเสมอปีใหม่ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่กำลังกินใบไม้ นางน่ารักเสมอปีใหม่ น่ารักเสมอนะคะ ปีใหม่ ลมพัดเย็นสบายนะคะวันนี้ อยู่กับปีใหม่กันนะคะ วันนี้อยู่กับปีใหม่ ดูปีใหม่กินหญ้ากินใบไม้ ปีใหม่เป็นวัวเพศเมียนะคะ ลูกของแม่หมูชาโลเล่ผสมบราห์มันนะคะ อยู่กับปีใหม่นะคะ โอ้ยขาตั้งกล้องค่อย ปีใหม่ก็ชน ขาตั้งกล้องค่อย ปีใหม่ขี้เล่นนะคะ ชอบเล่นกับคนปีใหม่ วัวบางตัวก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะวัวบางตัว แต่ตัวนี้เข้าใกล้ได้ค่ะ มันจะเป็นบางตัวบางตัวเข้าใกล้ไม่ได้เลย แต่ปีใหม่นี้เข้าใกล้ได้ตลอด ลูบคลำจับได้ แต่บางตัวนี้เข้าใกล้ก็ไม่ได้เลยนะคะ นี่คือปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ก็ตอนนี้กินผักกระถินนะคะ